เมืองไทยเรานั้นสวยงาม
การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย หรือททท.ส่งเสริมการท่องเที่ยวเพื่อคนทั้งมวล หรือ Tourism for All โดยได้เข้าร่วมสนับสนุนการจัดงาน Thailand Friendly Design Expo มหกรรมอารยสถาปัตย์และนวัตกรรมสุขภาพเพื่อคนทั้งมวล ครั้งที่ 6 โดยการส่งเสริมให้แหล่งท่องเที่ยว และบริการด้านการท่องเที่ยวต่างๆ ได้มีการปรับปรุงและพัฒนาอารยสถาปัตย์หรือการจัดทำสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆ อย่างต่อเนื่อง เพื่อพร้อมรองรับนักท่องเที่ยวได้ทุกกลุ่มวัย และทุกสภาพร่างกาย ตามแนวทางสากลขององค์การการท่องเที่ยวโลกแห่งสหประชาชาติ ว่าด้วยการพัฒนาการท่องเที่ยวอย่างยั่งยืน โดยไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลังครับ
เมืองไทยเมืองสุขภาพ
จะเรียนให้ทราบว่าจริงๆแล้วทางททท.เนี่ย เรายินดีที่จะต้อนรับการท่องเที่ยวในทุกมิตินะคะโดยเฉพาะกับพี่อ๋อยเองเนี่ยเราไปเจอกันที่แพร่ได้ขับเคลื่อนการท่องเที่ยวเพื่อคนทั้งมวลไปด้วยกันไม่ว่าจะเป็นที่ยโสธรอีสานเหนืออีสานใต้ไปกันที่ไหนก็เจอพี่อ๋อยนะคะแล้วก็ททท.เองก็ยินดีที่จะขับเคลื่อนไปพร้อมกันไม่ว่าจะเป็นทุกเพศทุกวัยนะคะเราก็จะพยายามสอดแทรกในเรื่องการให้การสนับสนุนทุกพื้นที่ที่มีเรื่องของไม่ว่าจะเป็นเรื่องของรถเข็นเองรถเข็นผู้พิการหรือว่ารถเข็นผู้สูงวัยนะคะตรงนี้เราพยายามที่จะบรรจุเข้าไปในแผนหรือว่าในโปรแกรมท่องเที่ยวว่าถ้าตรงไหนที่เราสามารถช่วยสนับสนุนหรือหารือแล้วก็ขับเคลื่อนไปกับภาคเอกชนภาคท้องถิ่นด้วยนะคะตรงนี้เราก็ยินดีที่จะขับเคลื่อนไปด้วยกัน
เมืองไทย
การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยนะครับก็มีความต้องการอารยสถาปัตย์อันเนี้ยให้ไปอยู่ในสิ่งบริการทางการท่องเที่ยวให้ไปอยู่ในทุกที่นะครับอยู่ในทุกบริการไม่ว่าจะเป็นเรื่องของบริการเรื่องของเดินทางหรือโลจิสติกเรื่องของที่พักเรื่องของร้านอาหารเรื่องของห้องสุขานะครับผมอันนี้เป็นสิ่งจำเป็นนะครับคนที่มีปัญหาทางด้านสุขภาพหรือมีปัญหาทางด้านร่างกายก็อยากเดินทางท่องเที่ยวเพราะฉะนั้นรัฐบาลก็ควรที่จะยังต้องมีการสนับสนุนเพิ่มเติมนะครับก็จะต้องสนับสนุนเรื่องของสิ่งอำนวยความสะดวกเหล่านี้มากขึ้นเพราะคนพิการก็มีกำลังซื้อมีกำลังที่จะใช้จ่ายในเรื่องของการท่องเที่ยวถ้าคนพิการได้ออกมาเดินทางท่องเที่ยวเพิ่มขึ้นนะครับก็จะเป็นสิ่งที่ขับเคลื่อนเรื่องของการท่องเที่ยวได้มากขึ้นก็ทำให้การท่องเที่ยวก่อให้เกิดการกระจายรายได้เข้าไปในพื้นที่ต่างๆได้มากขึ้นครับก็เป็นการตอบสนองนโยบายเรื่องของการขับเคลื่อน เศรษฐกิจของประเทศครับผม
สบายเที่ยวได้ทั่วไทยสะดวกปลอดภัยยั่งยืน